สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะเราจะพามาทดสอบปืน blank gun อีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งโมเดล รุ่นนี้จะเป็นโมเดลของ M1911 ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับในลายของ GOVERNMENT เดี๋ยวให้กล้องมาดูใกล้ๆก่อนได้เลยนะครับ โอเคครับตัวนี้นะครับจะเป็นสี smoke นะครับลายจะเป็นลาย COLT GOVERNMENT .45 นะครับจะเป็นม้าคาบสอนอยู่ด้านหลัง นะครับอันนี้คือลาย COLT GOVERNMENT นะครับ ลำกล้องจะเป็นลำกล้องขนาด 5 นิ้วนะครับลูกที่ใช้จะเป็นลูก blank firing gun หรือลูก blank gun นะครับลูกกระสุน ทดสอบที่เราจะใช้ในคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับจะเป็นลูก blank นะครับซึ่งไม่มีหัวกระสุนนะครับไอจุดเขียวๆนี่ไม่ใช่หัวกระสุนนะจะเป็นปลอกพลาสติกนะที่ป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมาแล้วก็ป้องกันความชื้นเข้าไปข้างใน อายุของลูกปืน blank gun สามารถเก็บได้ถึง 30 ปีนะครับจากข้างกล่องที่โรงงานแถลงและแจ้งไว้นะครับในส่วนของดินที่อยู่ในลูกปืน blank gun เนี่ยจะเป็นดินประเภทดินพุระเบิดนะครับไม่ใช่ลูกกระสุนดินที่จะมาทำลูกกระสุนปืนจริงไม่ใช่นะคนละประเภทกันนะครับดินประเภทนี้จะใช้ที่เรียกว่าดินพุเนาะดินพุระเบิดหรือดินประทัดนั่นเองนะครับที่ใช้กับปืน blank gun ปืน blank gun เป็นปืน blank gun ลายล่าสุดนะฮะอีกหนึ่งรุ่นของโคนะครับและนี่เป็นสีใหม่ก็คือสี smoke นะครับสี smoke ประกับเป็นประกับไม้แท้โลโก้หมุดทองลำกล้อง 5 นิ้วนะครับเป็นโคแบบแต่งมาแล้วนะครับมีไกแต่งนกแต่งนะครับ หลังอ่อนทุกอย่างใช้งานได้จริงสีต่อมาตัวนี้จะเป็นสีซาตินนะครับคือสีบรอนซ์เงินนะครับลำกล้อง 5 นิ้วเหมือนกันลายโค้เหมือนกันนะครับโค้.45ครับ สีนี้ ถัดมานะครับวันนี้นะจะเป็นสีเงินเงานะครับสีเงินเงา หรือสีโครเมียมนั่นเองนะครับประกับเป็นประกับไม้แท้ทุกตัวนะครับทุกตัวโลโก้หมุดทองโคตามาและสีสุดท้ายนะครับจะเป็นสี ดำนะครับสีดำแล้วแต่ว่าชอบสีไหนนะครับวันนี้เรามีทั้งหมด4สี4แบบนะครับในโปรโมชั่นนะฟังดีๆนะเพื่อนนะในราคาโปรโมชั่นก็คือปกติแล้ว 8,900 บาทนะฮะวันนี้เราจำหน่ายเพียง 8,400 บาทเป็นโปรเดือนนี้นะครับ 8,400 บาทแถมลูก1กล่องลูกมูลค่ากล่องละ 1,000 บาท50 นัดนะครับลูก430 บาร์บูกาตี้ตัวนี้นะครับเป็นลูกแรงสูงนะครับก็ยิงแล้วมีประกายไฟออกทางปากลำกล้องนะครับแล้วก็ตัวนี้1กล่องมูลค่า 1,000 บาทแถมไปเลยในราคาโปรโมชั่น 8,400 บาทนะครับแต่จัดงบประหยัดให้สำหรับคนที่บอกว่าผมมีปืน blank gun แล้วมีลูกค่อนข้างเยอะนะครับบางคนเขาสะสมเนาะเขามีเยอะก็ เอาโปรโมชั่นนี้ก็ได้ครับ ปรับราคาลงมาให้เบาลงเอาไป10นัดครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถซื้อในราคาโปรโมชั่นแบบนี้นะฮะอย่างเซตนี้ตัวอย่างนะก็คือสีดำ บอกเอาสีดำ1เซต ชุดพร้อมเล่นในราคาประหยัดก็คือ 7,900 บาทฟรีค่าจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะในราคานี้ 7,900 บาทแถมลูก10นัดหรือจะเอาเป็น 8,400 บาทแถมลูก50นัด1กล่องก็ได้นะครับนี่คือโปรเดือนนี้นะครับสำหรับงบราคาประหยัดนะและปืนทั้งหมดมี4สีนะโอเคเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โรงงาน KUZEY นะครับ1ปืน1 magazine นะครับจะได้ magazine สำรองมาจากโรงงานแค่1ตัวนะครับไม่ได้2ตัวถ้าเป็นอักซาจะมีแม็กแค่2ตัวนะอันนี้ให้ดูลายฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็น Colt Government ฝั่งนี้จะสกรีนลายว่า100ปีนะครับ100ปีซีรีส์ ฝั่งนี้ สำหรับสีนี้ นะครับ จะเป็นลายนี้เลยนะครับทุกตัวนะครับทุกตัวของ KUZEY นะครับจะมี serial number อยู่ตรงนะตรง frame ล่างของปืนและตรงช่องคัดปลอกหรือตรงลำกล้องนะครับช่องคัดปลอกตรงนี้นะครับ serial number ตัวนี้จะตรงกับหน้ากล่องนะครับและ serial number ตัวนี้ของตัวปืนทุกกระบอกนะครับจะไม่เหมือนกันและถูก นะครับจับไปเสียภาษีมาแล้วทุกตัวนะครับผู้อนุญาตนำเข้ามาขายในไทยก็ผู้ออกใบอนุญาตนำเข้าก็จะเป็นกรมการปกครองนะครับเป็นผู้อนุญาตนำเข้าโดยผ่านบริษัทนำเข้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาเอานำเข้ามาก็มีการเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอกนะผู้ซื้อปืน blank gun จะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับทำตามกฎที่กรมการปกครองได้ประกาศไว้ณวันที่จริงๆปืน blank gun ขายในไทยมา10 กว่าปีนะเพื่อนๆนะแต่เพิ่งเริ่มให้มีระเบียบอย่างเคร่งครัดก็ เป็นเอกสารราชการนะครับลงวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะครับที่ผ่านมาก็ให้ผู้ประกอบการร้านค้าสิ่งเทียมอาวุธนะทั้งปืนบีบีกันและ blank gun นะย้ำว่าบีบีกันและ blank gun ที่มีหมายเลข serial number ตรงนี้ กรอกนะครับหรือว่าจดนะฮะสิ่งเทียมอาวุธหรือบีบีกันหรือ blank gun ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรสีอะไรนะครับเลขบัตรประชาชนผู้ซื้ออะไรวันเดือนปีที่ขายวันที่เท่าไหร่อันนี้ ที่ร้านจะต้อง จดและนำส่งนะครับหน่วยงานปกครองเนาะและ คนที่ซื้อจะต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์และแสดงสำเนาบัตรประชาชนในการสั่งซื้อนะครับทางร้านจะตรวจสอบว่าคุณอายุ 20 ปีบริบูรณ์จริงหรือเปล่าแล้วก็ทางร้านจะมีเอกสารให้1ฉบับก็ลงรายละเอียดไว้วันเดือนปีเกิดชื่อนะครับเลขบัตรประชาชนอะไรหมายเลขปืนอะไร serial number อะไร มีใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธนะครับเป็นเอกสารกำกับปืนนะครับเราก็จะกรอกทุกอย่างแล้วพับใส่ในกล่องให้สำหรับผู้ที่มีการสั่งซื้อเข้ามานะครับเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมีข้อควรระวังคำเตือนเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายนะฮะเกี่ยวกับปืน blank gun และสิ่งเทียมอาวุธนะครับอยู่ในเอกสารฉบับนี้ที่ร้านจะออกใบกำกับให้ทุกตัวนะครับสำหรับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่ต้องการเอกสารใบกำกับภาษีของที่ร้านแจ้งได้นะครับทางร้านออกใบกำกับภาษีหรือบิลแวตให้ได้นะครับ โอเคอันนี้ในเรื่องการสั่งซื้อทราบแล้วนะครับต่อไป ดูน้ำหนักกันก่อน น้ำหนักตัวปืนนะครับ เอาแมวขึ้นมาเล่นเมื่อกี้ขนเต็มเลย น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ 1,222 กรัมนะครับหรือประมาณ1กิโลกับอีก2ขีด ตัวปืน blank gun เนี่ยน้ำหนักจะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าตัวปืนเนี่ย frame บนกับ frame ล่างนะครับทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยอย่างดีนะครับแม็กตรงนี้เป็นแม็กขนาดแม็กปืน blank gun 9 PAK นะครับตัวปืนเป็นโมเดล.45ก็จริงแต่ลูกทั้งหมดที่ใช้นะปืน blank gun จะใช้ลูก 9 มม.
PAK ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นลูกขนาดเดียวกันหมดทรงปืนอาจจะเป็น.45หรือ9 ม.แต่ว่าลูกที่ใช้จะเป็นลูก9 PAK ทั้งหมดณเวลานี้ที่มีในไทยจะมีลูกแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็น9 มม.นะครับ PAK มันจะบอกตรงที่ตูดลูกเลยนะครับว่า9 PAK เป็นกระสุนสิ่งเทียมอาวุธหรือกระสุน blank gun ตัวปืนคุณลักษณะของตัวปืนนะครับวิธีการใช้งานก็ขึ้นลำครับขึ้นลำ นกทำงานนะเหนี่ยวไกนะ ยิง ในกรณีที่ขึ้นลำนะครับขึ้นลำ แล้วนกทำงานแบบนี้จะขึ้น safe ก็ขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้น safe ได้สำหรับคนที่ถนัดมือขวาและถนัดมือซ้ายนะครับมี safe ซ้ายขวา ขึ้น safe แล้วกดไกไม่ทำงานนะปลด safe ลงกดไกโดยไม่กดหลังอ่อนนะครับ ระบบตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ ต้องบีบหลังอ่อนด้วยถึงจะทำงานได้นะครับเวลายิงลูกหมดสไลด์ก็จะแขวนตรงนี้ นะครับแขวนตรงนี้มีแค่นี้นะครับนี่ปุ่มปลดแม็ก แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือจุกตรงปากลำกล้องตรงนี้อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆนะอย่าถอดออกเด็ดขาดนะครับคนที่เล่นปืน blank gun ใหม่ๆบางคนเห็นบอกเอ้ยไอจุกปลายลำกล้องตรงนี้มันคืออะไรครับไม่สวยมากับปืนแล้วไม่สวยเลย ไปถอดของมันออกนะครับถอดออกถามว่าถอดออกได้ไหมนะไขควงแบนขันถอดออกได้แต่ข้อควรระวังที่ร้านอยากจะเตือนไว้ก็คืออย่าไปถอดออกนะครับไม่ใช่อะไรหรอกถ้าถอดออกปุ๊บเนี่ย เวลายิงแล้วลูกกระสุนมันจะไม่คัดปอกนะเพราะตัวนี้เขาเรียกว่าจุกเพิ่มแรงดันนะว่าจุก safety อีกหนึ่งจุดนะครับ ปืน blank gun ทุกกระบอกนะฮะภายในลำกล้องจะมีเหล็กอยู่เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆจะเห็นเหล็กถักอยู่นะนี่เป็นกฎหมายหรือว่ากฎระหว่างประเทศเลยว่าปืน blank gun เนี่ยจะต้องมีเหล็กถักอยู่ในลำกล้องเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลง จุก safety ตัวนี้เป็นจุกเพิ่มแรงดันนะครับอย่าไปถอดออกนะครับก็ถ้าบางคนถอดออกก็เอาใส่กลับคืนด้วยแล้วก็ทุกครั้งที่เล่นปืน blank gun หมั่นตรวจเช็คด้วยนะครับเพราะบางทียิงไปเนี่ยไอจุกตัวนี้เนี่ยมันสามารถคลายตัวออกมาเองได้นะครับ เพราะว่ามันโดนแรงอัดอยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตใส่กลับเข้าไปก่อน ก็เป็นลักษณะแบบนี้วิธีการก็คือทุกกระบอกนะฮะก่อนที่ออกจากร้านไปร้านจะเช็คว่าจุกมีนะแล้วก็มีการยิงทดสอบก่อนจะส่งให้ลูกค้าทุกกระบอกเราจะมีการเช็คนะฮะแล้วก็ขันจุกเข้าไปให้สุดนะครับ แบบนี้ ขันไปให้สุดในลำกล้องเลยนะครับนี่ฮะ ขันไปสุดเลย ทุกกระบอกนี้ครับเราก็จะไล่ขันให้บางทีโรงงานเขาไม่ได้ขันมาสุดนะครับผมก็จะไล่ขันแบบนี้ขันเข้าไปให้สุดนะนี่สีเงินเงา โค.45อันนี้ข้อควรระวังเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมถอดให้ดูว่า ยิงแล้วมันมีคาหมอเป็นแบบไหนอ่ะโอเคขอยิงสีนี้ดีกว่าจะได้เห็น เอาเมื่อกี้เรายิงสีนี้ไปละ ในคลิปวิดีโอของตัว โกคับขอลองสี นี้บ้างนะฮะสีสโมกนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะยิงทดสอบกระบอกนี้ ตัวปืน นี่เป็นปืนใหม่นะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆยังไม่มีการใช้งานหรือการยิงนะครับเดี๋ยวพอยิงเสร็จปุ๊บมันจะมีเขม่าเกิดขึ้นแล้วล้างยังไงแกะยังไงเดี๋ยวผม แนะนำในคลิปวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งมาครับ แมกกาซีนของตัวปืนจะบรรจุได้นะครับ9นัดวิธีการบรรจุตามนี้นะครับใส่จากด้านหน้าแบบนี้กดลงไปแล้วสไลด์เข้ามานะครับ ใส่จากด้านหน้ากดลงไปแล้วสไลด์เข้ามาแบบนี้ นะครับ มีคุณลูกค้าซื้อไปแล้วใส่แบบนี้ครับ ใส่แบบนี้ <laughs> แล้วเขาก็ถ่ายคลิปมาบอกว่าใส่ลูกกระสุนไม่ได้ใส่ไม่ลงก็เข้าใจนะบางทีเล่นปืนใหม่อาจจะ ไม่ได้ตำหนินะบางทีผมอาจจะพูดไม่ละเอียดในคลิปวิดีโอต้องขออภัยด้วยนะวิธีการใส่ก็ต้องแบบนี้ครับ สไลด์จากด้านหน้าเข้ามานี่คือวิธีการใส่ที่ถูกต้องกดลงไปแล้วดันนี้นะครับกดลงไปแล้วดัน ก็จะคล้ายคลึงกับปืนจริงทุกอย่างนะครับสำหรับปืน blank gun แต่เพียงแต่ว่า เขาจัดอยู่ในหมวดหมู่สิ่งเทียมอาวุธเพราะว่าตัว blank gun เนี่ยไม่สามารถนำส่งกระสุนออกทางลำกล้องได้นะครับกรมการปกครองอนุญาตให้นำเข้ามาผ่านพิธีกรรมทางศุลกากรอย่างที่บอกครับ เป็นรูปแบบสิ่งเทียมอาวุธเนี่ยฮะใส่ไปทั้งหมดแล้ว9นัด 9 นัดเต็มนะครับ นะ แล้วก็ถามว่า9บวก1ทำไงบวก1ก็อย่างนี้ครับใส่แม็กเข้าไป ชักสไลด์ปล่อยกลับขึ้น safe ในลำกล้องนี้มี1แล้ว1นัด เราสามารถใส่เข้าไปในนี้อีกได้ ใส่เข้าไปในนี้อีกได้เป็นทั้งหมด10นัดนะฮะ9บวก1คือคู่มือเขาบวกไว้ คู่มือเขาบอกไว้9บวก1ผมขออนุญาตเคลียร์นัดที่อยู่ในลำกล้องออกมาก่อนนะครับ กด safe นี่ฮะ โอเคครับนี่ก็คือวิธีการบวกให้ชมนะครับผมจะยิงสัก8นัดดีกว่าเนาะผมเอาออกนัดนึงเยอะไป มันแน่นแม็กนะครับ โอเค วิธีการใช้งานการเล่นการกดไกผมบอกไปแล้วนะครับขออนุญาตขันจุกเข้าไปให้สุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันนะครับ คือโรงงานเขาก็จะใส่แบบแปะๆมาเนาะเนี่ยจุกมันสามารถขันเข้าได้อีกนะอันนี้สุดแล้วนะขันจนมันยันกับเกลียวเหล็กอะฮะก็คือสุดละอ่ะเราจะทดสอบปืน blank gun นะครับทุกท่านที่อยู่ในร้านใส่หูฟังกันด้วยนะครับ เราจะยิงทั้งหมดอยู่8นัด มาครับ เรามาทดสอบกัน สีอันนี้เป็นสีใหม่นะครับ เขาเรียกว่าสี smoke โมเดล โคนะครับ COLT GOVERNMENT .45 ขึ้น safe นะครับเหนี่ยวไกไม่ทำงานปลด safe ลงนะครับทดสอบปืน blank gun นะครับ เพื่อนๆสังเกตประกายไฟที่ออกทางลำกล้องนะครับเดี๋ยวจะมีลูกกระสุน ดีดออกจากช่องคัดปลอกระบบจะคล้ายคลึงกับปืนจริงทั้งหมดเลยนะครับแต่ไม่มีหัวกระสุนออกไปนะ1 2 ครับนี่คือการทำงานของปืน blank gun นะครับ ใส่ไปเยอะเลย นี่ นี่คือลูกกระสุนที่ยิงไปแล้วนะครับเพื่อนสังเกตดูมือผมมีเขม่าดินเทาอยู่นะครับดินประทัดอ่ะ เนี่ย ลูกที่ยิงออกไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะก็คือ หัวจะถูก สีจะเปลี่ยนเนาะสีจะเปลี่ยน นี่อันจานท้ายก็ จะถูกเข็มแทงชนวนของปืนตีนะครับ ตีแก๊ปแล้วก็ส่ง ประกายไฟหรือส่งดินขับส่งประกายไฟออกทางปากลำกล้องนี่คือลูกที่ยิงแล้วนะครับลูกที่ยังไม่ได้ยิงก็อย่างที่บอกครับนี่เขียวๆเป็นแบบนี้ ไอ้ที่ยิงแล้วหัวมันถูกเปิดออกสิ่งที่เล็ดลอดออกมาทางลูกปืนก็จะมีแค่ประกายไฟที่เห็นในลำกล้องเมื่อกี้แหละครับที่ flash blank flash blank ก็เป็นแบบนี้นะครับปืน blank gun ดังนั้นมันก็อยู่ในหมวดหมู่ของสิ่งที่อาวุธสิ่งที่อยู่ในกรอบของกฎหมายไทยนะครับโอเคทีนี้เรายิงไปแล้ว นะต่อไปผมจะมาถอดให้ดูข้างในวิธีการถอดครับง่ายๆเลยครับ เมื่อกี้ ตอนที่เรายิงนะครับ มันค้างสไลด์ด้วยลิ้นของแม็กใช่ไหมครับตรงนี้ เพื่อนๆสังเกต mark ตรงนี้ นะครับตรงนี้นะถ้าเราจะถอด ปืนเราต้อง ดันมาให้ตรงแล้วกดครับ นี่กด เสร็จปุ๊บ ดึงครับ จับแล้วดึง เอาคันค้างออกมาคันค้างออกมาแล้วนะครับทำไงต่อครับ ปล่อยสไลด์กลับ ดีดนกกลับ กดบูทหน้า บิด นะฮะ บิดบูท ลำกล้องนะครับบิดบูทลำกล้อง45องศาแล้วยกออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนิ้วครับ สปริงนะไกด์ปลั๊กนี่ฮะ หลุดออกมา เทเอา guide rod ออก guide rod เหล็กมันอยู่ลักษณะแบบนี้ครับถ้าอยู่ในปืนนี่ชุดนี้จะอยู่อย่างนี้ ชุดนี้จะอยู่อย่างนี้ นะครับเทออกมาเสร็จปุ๊บง้างนก ดึงสไลด์ถอยหลังสุด ยกสไลด์ขึ้น ยกสไลด์ขึ้นแบบนี้นะครับแล้วดันออก นี่คือข้างในของปืน blank gun นะครับอลลอยนะอลูมิเนียมทั้งแท่งเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้ ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้ ตัวลำกล้องติดกับเฟรมล่างครับ เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงโรงงานเขาอัดเป็นชุดเดียวกันมาเลยนะครับและ ในลำกล้องอย่างที่บอกครับถ้าส่องจากด้านท้ายเพื่อนจะเห็นนะฮะเห็นไหมฮะก้านเหล็กนี่ยาวๆเลยนี่ฮะก้านเหล็กเนี่ยถักอยู่นะเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงนี่คือก้านเหล็กที่อยู่ในลำกล้องนะครับแล้วก็อันนี้ยิงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยเกิดเขม่าครับ เกิดเขม่าตรงลำกล้องนี่จะดำ ใช้น้ำยาอะไรล้างอย่างนี้ดีกว่าเขาจะถามกันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ น้ำยาล้าง ตอนนี้ที่ร้านเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งนะครับงานจาก Treeborn 007 นะฮะเป็นงานจาก Treeborn 007 Cleaner ตัวนี้นะครับ ชีบอล007ไม่มีกลิ่นป้องกันสนิมล้างเขม่าตะกั่วเขม่าดินดำนะครับไม่ทำลายยางพลาสติกโพลิเมอร์ความหมายก็คือตัวนี้คือตัวที่ใช้ ในการล้างทำความสะอาดครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้1กระป๋องจะมาแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ แพ็กเกจแบบนี้ นะฮะ มีผ้าชามัวตัวนี้แถมมาด้วยนะครับกระป๋องปกติแล้ว250 บาทถ้าซื้อพร้อมปืนแจ้งได้เลยนะครับเราขายแค่150 บาทนะเอาไป150 บาทพอนะครับทีนี้ ผมจะลองฉีดล้างให้ดูนะครับ มันง่ายมากวิธีการล้าง นี่ฮะ ล้างแบบนี้ครับ แค่ฉีดล้างก็ขาวเลย คือปืนแบงก์กันเนี่ยเวลาล้างตรงนี้ครับเป็นช่องที่มันเอาไว้จุดระเบิดนะ นี่ฮะนี่ ล้างนิดเดียวเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดประมาณนี้ แล้วก็แค่ฉีดพ่นแล้วล้างนะ ง่ายๆครับฉีดพ่นแล้วล้างแล้วหล่อลื่น แค่นี้ครับ ถ้าที่บ้านใครมีแปรงสีฟันเก่าๆนะ ที่ไม่ได้ใช้นะส่วนใหญ่จะเอาทิ้งนะเพื่อนๆเก็บแปรงสีฟันที่เราใช้แปรงฟันเนี่ยไว้นะแล้วก็เอามาขัด อันนี้ผมแนะนำวิธีการแบบถอดมาล้างเบื้องต้นให้ดูนะครับ น้ำยากระป๋องละ150 บาทนะใช้ได้นานมากแบบนี้นะประมาณนี้อันนี้ผมอาจจะล้างแค่นิดหน่อยนะให้ชม ประมาณนี้ ผ้าเช็ดเห็นไหมฮะเขม่าดำๆพวกนี้ก็จะออกมาแบบนี้ สมมุติว่าล้างแล้ว นะฮะเช็ดทำความสะอาดแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บเองแม็กมันร่วงเนาะนี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะ แค่ฉีดล้างเขม่าสีดำก็จะดูดออกมาเองเลย แทบไม่ต้องขัดนะครับน้ำยาตัวนี้นะถูกมากกับผมจัดโปรโมชั่นนะฮะ กระป๋องละปกติ250นะ เอาไปกระป๋องละ150เองนะอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ ใสเลยสะอาดเลย อาจจะล้างแบบไม่ละเอียดมากเนาะเพราะว่าผมทำคลิปวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาวมากเกินไป ก็เบื้องต้นประมาณนี้ สมมุติว่าเราล้างแล้วเราขัดแล้วนะครับ มาทีนี้ประกอบกับยังไงสะอาดแล้ว เช็คแล้วปืนโอเคทุกอย่างดีนะครับ ทุกอย่างดีทุกอย่างสะอาดแล้วโอเคประกอบกับง่ายๆครับเพื่อนครับ เหมือนเดิม นะเหมือนเดิม ก็ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ guide rod ก่อนนะครับแกนไกด์ปลั๊กอย่างนี้ก่อน แบบนี้นะ แกนเหล็กแบบนี้นะใส่มากับบูทนะบูทไกด์ปลั๊กตัวนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่สไลด์กลับเข้ามา โชเดะอย่างนี้นะดึงมาสุด กดลง ดันไปข้างหน้า แบบนี้นะครับ สับนกไปเลยนะสับนกไปเลย แล้วก็ ใส่ อันนี้ถอดก่อนตอนใส่กลับก็ใส่ก่อน นะครับสังเกตเห็นตรงนี้ สังเกตในรูตรงนี้นะไม่เห็นใช่ไหมเราเลื่อนครับเลื่อนมานี่ให้เห็นรูแบบนี้ แล้ว ใส่ตัวนี้เข้ามา ง้างนกทีนึง เลื่อนมาให้ตรงช่อง แบบนี้นะครับแล้วกด นี่กดเข้าไป ปล่อยสไลด์กลับสับนก เท ตั้งออกมาแบบนี้ นะครับ ใส่บูท นะใส่ guide rod กดเหมือนเดิมครับเหมือนตอนที่เอาออกกดลงไป จับบูทเตรียมไว้นะ บูทเตรียมไว้บูทลำกล้องเตรียมไว้สวมเข้ามาแบบนี้ เหมือนเดิมครับ45องศากดลงไป นะครับแล้วก็กดตัวนี้ กด guide rod ตัวนี้ลงไปให้จมนะครับแล้วบิด นี่ เรียบร้อย นี่คือวิธีการถอดล้างประกอบจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ โอเคนะยิงทดสอบให้ชมแล้วนะครับล้างทำความสะอาดเบื้องต้นให้ดูด้วยนะครับหวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาปืน blank gun สวยๆดีๆไว้ใช้สักกระบอกหนึ่งนะครับยังย้ำโปรเดิมว่า โปรปกติ 8,900 นะครับ 8,900 แถมลูก 1 กล่องวันนี้เราจำหน่ายเพียง 8,400 บาทเป็นโปรเดือนนี้นะโปรแรงๆเดือนนี้แล้วก็สำหรับคนที่งบประหยัด อยากได้โปรนี้แบบไม่เอาลูกเต็มกล่องได้ไหมได้ครับก็เป็น 7,900 บาทแถมลูก 10 นัดไปเลยนะฮะแถมลูก 10 นัดนะโปร 7,900 รวมส่งเรียบร้อยนะถ้า 8,400 ก็ได้ลูกกล่องหนึ่งรวมส่งให้เรียบร้อยสีซาตินสี smoke นะครับสีเงินเงา สีเงินเงานะฮะสีโครเมียม และสีดำสีสุดท้าย นะก็ มีทั้งหมด4สี นะฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบตัวไหนก็เพื่อนๆสามารถกลับไปแคปหน้าจอได้ช่องทางการติดต่อแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะฮะใครอยากสั่งซื้อผ่าน Lazada หรือสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ Shopee ผ่อนชำระผ่าน Shopee Lazada เรายังไม่มีผ่อนนะครับแต่ถ้าใน Shopee เรามีผ่อนนะแล้วก็มีตัดผ่านบัตรเครดิตผ่าน Shopee ได้นะหรือถ้ามาทางหน้าร้านก็มารูดบัตรเครดิตที่หน้าร้านได้นะครับก็ถ้าเกิด ลูกค้าอยากซื้อแบบสดก็ผ่าน Facebook กับ LINE จะสะดวกที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดผ่าน Facebook กับ LINE เราก็จะแพ็คส่งได้เลยนะครับส่งเอกสารมาแล้วก็แพ็คส่งให้นะครับแต่ถ้าเกิดผ่าน Lazada กับ Shopee ก็อาจจะต้องรอทาง Lazada Shopee เขาสั่งงานมาให้เราแพ็คนะครับขนส่งถึงจะมารับอีกทีหนึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของเขานะครับวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ คนที่กำลังหาปืนแบงก์กันดีๆไว้ใช้สักกระบอกวันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ